จะไม่เน้นน้ำนะคะ น้ำพริกจะค่อนข้างข้น
ข้นมากข้นมาก
ติดผักค่ะเวลาทานกับผักอร่อย
ใช่เนี่ยผักอยู่นี่แล้วฮะ ที่เห็นลวกเห็นหั่นเห็นอะไรในทีมงานก็จัดมาเรียบร้อย
เมนูง่ายๆนะคะ แต่ว่า
กุ้งทอด
ทานกับข้าวกับน้ำพริกอร่อย
ใช่
เชื่อไหมว่า
เมนู
เมนูเพิ่งบางเมนูในเพิ่งติดตามมาจากพี่นะ
<laughs> เหรอฮะ
รู้สึกจะใช่ค่ะ เจอเชฟทอง เคยไปทำปลาดุกฟูเชฟทองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นน่ะหนูไปดูบางทีหนู search ขึ้นมา เอ๊ะ เราจะใช้
ก่อนที่จะรู้จักผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูผมแสดงว่าเป็น FC ผมมานานแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้ว่าเป็นพี่
อ่า
คือว่า search เข้าไปทำอาหารเนี่ยไปเจอเชฟทองเขาสอนทำปลาดุกฟู
อ่า
หนูก็ไปเอาวิชาเขามา
เห็นไหมคุยไปคุยมาที่แท้ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
ค่ะ หนูก็ไปขอวิชาเขาไปดูว่าเขาทำอะไรที่เราบางทีเราต้องเอามาประยุกต์กับเราของเราไงคะ
อันนี้เราเตรียมเมนูอะไรนะฮะ
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาค่ะ
กะหล่ำปลีทอดน้ำปลา
ร้อน
เนี่ย พอถ่ายกันมา 3-4 คลิป เริ่มจับทางได้อ๋อ FC เชฟทองนี่เอง
ใช่
<laughs> นี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวจะเอากุ้งมาทอดเดี๋ยวเตรียมที่จะทำกะหล่ำ
มีร้านเชฟทองแล้วก็ร้านคุณป้าอะไรนะที่ขายข้าวแกงอ่ะเพิ่งก็ไปดูค่ะขายของทีเราต้องดู
น้ำปลา พี่แตน
ใช่ค่ะ
ร้านพี่แตน
ทีเราไปดูเมนูบ้างดูวิธีการทำบ้าง
ครับ
แล้วก็มาเอามา mix เอามาประยุกต์กับของเรา
ดูไปดูมาพอเจอผมเอ๊ะเสียง
เออใช่ใช่จำเสียงได้
ใช่ไหม จำเสียงได้แต่เพราะว่าพอไปเมนูนู้นนี้นั้นนะไม่ค่อยเห็นหน้าผมเนี่ย
ใช่ค่ะเพิ่งก็จะใช้นี่แค่เนี้ย
ครับ ทอดกุ้งเสร็จครับตอนนี้
ค่ะ
มาดูสูตรกะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะ เขาตั้งมาหลายชื่อบาง
อันนี้ ไม่รู้ว่าเชฟทองสอนหรือเปล่านะเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งไปเอาแมสแป๊บหนึ่ง
<laughs>
ขอแมสให้อันหนึ่งแล้ว
นี่ฮะ
เพิ่งเป็นแม่ค้าข้าวแกงจากยุค IMF นะคะ ตอนนั้นบริษัทปิดนะคะสังหาริมทรัพย์ก็เริ่มมาปรับตัวเป็นแม่ค้ากัน
อ๋อครับ ใช่ เพราะมีหน้านะผมเจอคุณผึ้งแรกๆเอ๊ะมาดนักธุรกิจ ผมมีเห็นไหมผมมีถามคำหนึ่งว่าคุณผึ้งทำเองเหรอ
<laughs> ค่ะ
ในครัวคุณผึ้งเข้าครัวเองเหรอ <laughs> เพราะเห็นครั้งแรกที่เราเจอกันมาต้อนรับลูกค้ามาแนะนำมาพูดมาคุยอันนี้ก็ดียินดีให้บริการเอ๊ะ
ค่ะค่ะ อ๋อใช่
นี่มันคำพูดของในวงการธุรกิจอ่ะ
เพิ่งอยู่ ฝ่ายการตลาดสามีอยู่ฝ่ายก่อสร้าง
ใช่ไหมฮะ นี่ฮะ
IMF ยุคนั้นทันเรากำลังโตมาด้วยกันยุคนั้น
พอ ใช่ อ่ะมาดูครับ ใส่น้ำมันเยอะๆนี่หมายถึงว่าเหมือนกับ
ทอดค่ะเราทอด
ทอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม เพราะว่า ผมก็ตามนะ ผมชอบนะเป็นเมนูที่ผมชอบทานนะ
ค่ะขอตะหลิวตะหลิว
แล้วผมก็ เอ๊ะเขาทำยังไงแล้วก็ตามไปดู
ตะหลิวตะหลิว
แต่ละคนแต่ละเจ้าเนี่ยทำไม่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
บางคนเขาก็ไม่ได้ทอด นี่คุณเพิ่งทอดเลยใช่ไหมฮะ
เราทอดค่ะเพื่อรักษาความสดของตัวกะหล่ำนะคะ
อ๋อไม่น่าเมื่อกี้ บอกว่าจะทำกะหล่ำแล้วเอ๊ะทำไมใส่น้ำมันเยอะจัง สูตรของทางนี้คือจะทอดเลย
ขอหม้อใส่น้ำมันค่ะ
เริ่มต้นก็ทอดกุ้งไว้
ใช่ค่ะ หม้อแอบน้ำมัน
แล้วเพิ่งแอบมารู้ความลับกันตรงนี้เองว่า
เอาเลย
ดูเชฟทอง
ดีไม่ดีเชฟทองสอนเพิ่งด้วยซ้ำเมนูนี้
เมนูนี้นะสอนโดยเชฟทองไม่รู้หรอกเดี๋ยวต้องไปเล่าให้เชฟทองฟัง
บอกเลยนะเพิ่งเป็น FC เลยนะคะเวลาเพิ่งเรียนรู้อาหารปลาทับทิมฟูนี่เพิ่งก็เหมือนจะไปดูเชฟทองด้วยค่ะ
ครับ อืม
แต่เชฟทองจะทำเป็นปลาดุกฟูค่ะ
ใช่ แล้วเราก็เอาน้ำมันออกเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อเลยใช่ไหมฮะน่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่งผัดแล้วค่ะ
โรยน้ำมันลงไปอีกนิดนึง
นิดหนึ่ง
มาดูกระเทียม
ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายถึง ปกติเลยค่ะ น้ำปลาดี
โรยขอบกระทะ
โรยขอบกระทะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แค่นี้ค่ะพี่
ผัดไม่นานเพราะว่าเมื่อกี้ทอดไปแล้ว
หนูต้องยกละ เดี๋ยว ทอดไปแล้วค่ะ
นี่ฮะ ลงนี่เลยโอ้ทีมงานรู้เลยอ่ะ
ใช
มาเอานี่มาวางรอไว้เลยนี่ครับเสร็จเรียบร้อย
่ กุ้งอ่ะง่ายๆนะคะแต่ว่า
กุ้งทอด
ทานกับข้าวกับน้ำพริกอร่อย
ใช่
เสร็จแล้วค่ะหนึ่งเมนู
หอมขึ้นมาเลยครับ นี่ กะหล่ำทอดน้ำปลา
แม่บ้านยุคใหม่
นี่ฮะ เรามาดู เมนูน้ำพริกกะปิคุณผึ้ง
<laughs> ยุคใหม่เดี๋ยว
น้ำพริกกะปิยุคใหม่
ปั่นออกมาก็
ยุคใหม่เป็นครกไฟฟ้า
เราเลิกโขกแล้วค่ะ
<laughs> ก็เครื่องน้ำพริกกะปิใช่ไหมฮะอันนี้
เครื่องน้ำพริกกะปิค่ะ
ก็มีกะปิมีพริก
กระเทียมพริกค่ะ
มีกระเทียมน้ำตาล
เป็นมะนาวสดที่คั้นเอาไว้
มะนาวสดใส่ลงไปปรุงตรงนี้ สำหรับเพื่อนๆ FC ผมจะเปิดร้านข้าวแกงนะ
<laughs>
นี่
เตรียมแรงก่อนเลยนะคะ
ใช่ เราต้องมีความฉลาดในการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ <laughs> อืม อย่างว่าเนาะประมาณ6 โมงกว่าๆนี้ต้องพร้อม
ค่ะ
เพราะว่ามีลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้ว6 โมงกว่าๆใช่
เพิ่งจะทยอยตำขึ้นทยอยทำขึ้นเรื่อยๆพวกนี้
อ๋อเพราะเราไม่ได้ทำ
เพราะเราอยู่ในครัวเราสามารถขึ้นได้ตลอดอะค่ะ ขึ้นไปชิมรสชาติ
เห็นว่าทำน้อยๆแต่ว่าเพียงแต่ว่าทำ
เติมได้ค่ะ
สามารถทำเพิ่มได้ตลอดเวลา
ใช่ค่ะเพื่อว่า
แล้วมันก็สดใหม่
มันใช่ใช่น้ำพริกนี่ถ้ามันเหลือมันจะเหม็นนะคะ
ครับ
ซึ่งจะเน้นทำอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็เพิ่งก็จะเติมใหม่
อืม
หมดแล้วเพิ่งก็จะเติมใหม่
พอใกล้หมดก็นี่แหละถึงได้มาเป็นตัวเครื่องปั่นไง
ใช่ค่ะ เรายุคใหม่แล้วค่ะเราไปตามสมัย
ใช่เพื่อให้ทันกับลูกค้าและโดยเฉพาะลูกค้าของทางร้านนี่จะเป็นผ่านไปผ่านมาด้วยนะฮะ เป็นลักษณะผ่านไปผ่านมา
ได้รสชาติพอดีจะไม่เน้น
นี่
เพิ่งจะไม่เน้นน้ำนะคะน้ำพริกเพิ่งจะค่อนข้างข้น
ข้นมากข้นมาก
ติดผักค่ะเวลาทานกับผักอร่อย
ใช่เนี่ยผักอยู่นี่แล้วฮะ ที่เห็นลวกเห็นหั่นเห็นอะไรในทีมงานก็จัดเรียบร้อย นี่ ปลาทูนะฮะ ปลาทูวันละกี่ตัวฮะเนี่ยประมาณ
วันละ10 เข่ง
อืม
แล้วแต่บางวัน
เราต้องทานกับน้ำพริกเนาะ
5 เข่ง
นี่ฮะ
วันนี้ได้5 เข่ง
อ่าไปเลยครับ นี่ฮะเมนูน้ำพริกเมนูน้ำพริก ขึ้น มาที่ตู้เรียบร้อยแล้วปลาทูทอดมาร้อนๆครับ น้ำพริกนี่คุณผึ้งตำได้เรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตำมาเรื่อย
อันนี้ก็ทยอยอยู่
ๆนี่ครับเพื่อนๆครับกะหล่ำ น้ำปลาเมนูนี้ต้องเรียกว่ากะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะเพราะคุณผึ้งเขาเอาไปทอดเลยทอดตั้งแต่ตัว กุ้ง แล้วก็ตัวกะหล่ำก็ทอดออกมานะฮะ คุณผึ้งก็ เสร็จจากในครัวก็ไปเตรียมต้อนรับลูกค้า เดี๋ยวคุยกับน้อง <laughs> ลูกสาวเป็นไงจ๊ะ ตรงนี้ เรียกว่าถนนแสงชูโตใช่ไหมตรงนี้เนาะ
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้
หนูไม่ใช่คนที่นี่
อ๋อหนูไปเรียนใช่ไหม นี่ครับ ก็จอดรถได้สะดวกสบายฮะ กะหล่ำผมตั้งชื่อให้ใหม่แล้วเป็นกะหล่ำทอดน้ำปลาแล้วเพราะคุณผึ้งทอด
กะหล่ำปลีทอดน้ำปลาค่ะ
กะหล่ำปลีทอดน้ำปลา
เราจะไม่ใช่กะหล่ำปลีผัดนะคะเราต้องทำให้ออกมาเป็นกะหล่ำปลีทอดน้ำปลา
เออ ใช่ ลูกค้าเริ่มมาต้อนรับลูกค้าก่อนเลยคร
ค่ะ เนื้อัเก้งเนื้อกบค่ะ
บ นี่ครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ เมนูน้ำพริกเมนูน้ำพริก นี่เปิดผ้าเปิดผ้าอบ เราป้องกันเชื้อโรคนิดหน่อย นะครับ แล้วก็น้ำพริก นี่ถ้าหมด คุณผึ้งก็จะเติมมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ เมนูน้ำพริกของเรา นะผ่านไปผ่านมาครับ ร้านประจำครัวคุณแม่ นี่ก็ประมาณ7 โมงนะลูกค้าก็เริ่มเข้าร้านแล้วครับ เป็นชายแดน เป็นชายแดนนะที่จะไปเมืองกาญจน์จะไปเมืองกาญจน์ต้องผ่านร้านคุณผึ้งผ่านร้านประจำครัวคุณแม่ นี่ครับ ผัด กะหล่ำทอดน้ำปลา โอเค คุณตั๊กชิมเลย เป็นไงอันนี้เขาทอดเลยนะคุณเข้าไปทอดเลยอ่ะ อร่อยมาก โอเคนะ สไตล์ของร้านนี้ กะหล่ำทอดน้ำปลาครับ กะหล่ำปลีทอดน้ำปลา ชอบเลยคุณตั๊ก แต่ชอบผักนะกุ้งไม่ค่อยไปเลย กินเล่นเลยเนาะ โดขำแม่ เอากุ้งไปหน่อยสิ ฮะ กินผัก ผมจะเหมากุ้งเอง กุ้งเขาอร่อยเขาทอดก่อนด้วยนะเนี่ย